นำเสนอภาพไปด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นของโครงการนี้นะท่านจะได้เห็นถึง วิถีทางพลวัตของโครงการนี้ ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปีที่เก้านี้อย่างไร และคุณูปการหรือคุณค่าของโครงการนี้เกิดอะไรต่อสังคมนะครับ ในเฟรมนี้เป็นเรื่องของประวัติความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า เจ้าพระยาจักรีพยศของพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในขณะนั้น เป็นแม่ทัพยกทัพมาจัดระเบียบการปกครองเมืองนางรอง แล้วก็ผ่านเข้ามานะครับ ถึงเมืองร้างมีชัยภูมิเหมาะสมสำหรับตั้งเมือง ดังนั้นจึงได้รวบรวมผู้คนที่ตั้งบ้านเรือนกระจัดกระจายทั่วไปเนี่ยให้มาตั้งบ้านเรือนทำเรือกสวนไร่นาโดยรอบ แล้วตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองแป๊ะ ซึ่งต่อมาก็คือเมืองบุรีรัมย์นี่เองนะครับ พระสงฆ์นิกรชาวบุรีรัมย์ทั้งปวงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งผู้แรกสถาปนาเมืองบุรีรัมย์ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี จึงได้สมานฉันท์ร่วมกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา และในวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ต่อมาในวาระที่นายธงชัยนันทกุลตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดขณะนั้นได้ดำริที่จะมีการจัดพิธีกรรมบวงสรวงและสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในวาระครบรอบการก่อตั้งเมืองบุรีรัมย์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปี นายธงชัยนันทกุลจึงได้มีคำสั่งจังหวัดแต่งตั้งกรรมการจัดทำเพลงชุดบุรีรัมย์รุ่งเรืองเมืองปฐมบรมราชจักรีวงศ์ และมอบหมายให้มีการประพันธ์เพลงขับร้องรังสรรค์ ท่าจินตลีลาประกอบเพลง นายอนุรักษ์จินดาสิริพันธ์กวีนิพนธ์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้นะครับ รองศาสตราจารย์ดรจรัสสว่างทัพเป็นผู้ขับร้องเพลงนี้ อาจารย์ประกาศเบญจการอดีตหัวหน้าโปรแกรมนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยบุรีรัมย์เป็นผู้รังสรรค์ท่าจินตลีลาประกอบเพลงบุรีรัมย์รุ่งเรืองนะครับ พิธีกรรมในการบวงสรวงสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ได้นำเอาเพลงนี้นะครับมาสู่สายตา เป็นครั้งแรกนะครับ ภายหลังเกษียณอายุของนายธงชัยนันทกูลท่านได้เป็นผู้นำในการผลักดันให้เกิดการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์โดยได้รวบรวมกลุ่มบุคคลต่างๆก่อตั้งชมรมอนุรักษ์ศิลปินเพลงพื้นบ้านและดนตรีไทยจังหวัดบุรีรัมย์ขึ้น เพื่อจัดโครงการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์และการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ก็เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ การจัดครั้งแรกนี้ค่อนข้างยากนะครับก็ได้รับการอนุเคราะห์ ตัวหลักเลยนะครับบุคคลหลักเลยที่สำคัญก็คือ นายมนตรีรักจินดาสินพันธ์เป็นผู้ผลักดันนะครับก็ต้องขอชื่นชมตบมือให้ท่านนะครับ ในครั้งนี้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นนายใหญ่โล่สุริชกรเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะครับ ต่อมาได้มีการจัดการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่สองขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นนายสันทัศน์จตุชัยเป็นประธานในพิธี ซึ่งการจัดครั้งนี้ก็รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับส่วนเป็นส่วนหลักนะครับแล้วก็สถานที่จัดก็ยิ่งใหญ่มากคือจัดที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งเป็นครั้งเดียวนะครับที่จัดมาจึงได้จัดบริเวณนั้นนะครับ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับโครงการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่สามก็ได้เกิดขึ้น ในสมัยผู้ว่าราชการจังหวัดนายมงคลสุรสัจจะ ท่านให้เกียรติมากนะครับคือให้เราไปจัดการแข่งขันในจวนผู้ว่าเลยนะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิด การจัดงานในครั้งนี้ก็ได้รับงบสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ การประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ครั้งที่สี่จัดขึ้นในวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยในขณะนั้นนะครับท่าน พีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีนะครับโดยรอบคัดเลือกจัดที่ สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ที่สำนักศิลปวัฒนธรรมนะครับและ รอบชิงก็ไปจัดที่ลานของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งงบก็ได้รับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเช่นเดียวกัน การประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ครั้งที่ห้านะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งนี้ก็ได้งบจาก อบจ.อีกเช่นเดียวกันนะครับ โดย ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมจังหวัดคือนายสมพงษ์วิระจานุเป็นประธานในพิธีเปิดก็ไปจัดในงานกาชาดนะครับในปีนั้นจัดแสดงในงานกาชาดเลยนะครับ การประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ครั้งที่หกนะครับ ครั้งนี้งบนี้จัดสรรเองหากันเองนะครับ โดยได้รับงบช่วยเหลือจากผู้มีใจบุญหลากหลายนะครับ ได้งบจัดในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นการจัดครั้งที่หก นะครับ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้รับเกียรติจาก ท่าน สมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์นายสนองเทพสนรงค์เป็นประธานในพิธีนะครับ อันนี้ก็จัดที่บริเวณลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ การประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือครั้งที่เจ็ด เป็นการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งงานนี้วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ เป็นเจ้าภาพหลัก นะครับ ได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ซึ่งก็วิทยาลัยซึ่งวิทยาลัยสงฆ์โดยผู้อำนวยการนะครับ พระครูปริยัติภัทรคุณ ได้เป็นผู้ อุดหนุนทุนทั้งหมดครับ ทำให้งานนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นการจัดสรรงบที่มากที่สุดถึงประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ โดยสถานที่จัดจัดที่วิทยาลัยสงฆ์ในรอบคัดเลือก และไปจัดรอบชิงที่ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับ และในพิธี การมอบรางวัลผู้ชนะเลิศนะครับ ก็รับเกียรติจากนายอภินันท์จันทรังสีไปเป็นประธานในพิธีมอบนะครับ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดบุรีรัมย์มีผู้ว่าราชการคนใหม่ นายเสรีศรีหไตร นะครับ และได้มีวลีสำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะครับ เช่น ทำดีละชั่วกลัวบาป รักชาติจงรักภักดี ธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุขเก้าดี ทำดีสร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน คนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง ธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุขเก้าดีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านเสรีศรีหไตรได้เป็นผู้กำหนดนโยบายนั้น ผู้ปฏิบัติต้องถวายสัตย์ปฏิญาณสาบานตนต่อพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านผู้ว่าเสรีศรีหไตรได้นำชาวบุรีรัมย์จัดพิธีบวงสรวงสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชทุกวันพุธนะครับ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ท่านยังสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์และชิง และขับร้องเพลงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านร่วมแถลงข่าวนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศาลากลางนะครับ เป็นการจัดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ครั้งที่แปดนะครับ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ที่สำนักวัฒนธรรมจังหวัด สำนักวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ โดยรอบคัดเลือกได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์มารินีจุโธปมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นประธานนะครับ และ ในรอบชิงนะครับ เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดติดภารกิจ จึงมอบหมายให้ท่านวิทยาจันทร์ฉลองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ เป็นประธานในพิธี เปิดการประกวดแข่งขันรอบชิงชนะเลิศและมอบท่านอยู่จนมอบรางวัลนะครับ จนเสร็จสิ้นงานครับ การประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์เป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ครอบงำสี่ประเด็นนะครับ คือความเป็นไทย ความรักชาติ ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ความเป็นคนดี นี่ก็เป็นหนึ่งในเก้าของธรรมนูญสันปลูกบ้านเสียสุขเก้าดีของผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเสรีศรีไทยนะครับ และยังเป็นอัตลักษณ์ของชาวบุรีรัมย์ด้วย ก่อให้เกิดสันติสุขแก่สังคม การนำเอาเพลงบุรีรัมย์รุ่งเรืองไปใช้ ในทางวัฒนธรรมเพื่อประโยชน์แก่สังคมนะครับ โครงการสืบสานเผยแพร่วัฒนธรรมไทย